สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันไม่ดึกมากนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 25 ตุลาคมปี 2023 นะคะ วันนี้เดี๋ยววันจะมาต่อในเรื่องของการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐคนใหม่นะคะ ว่าวันนี้ได้หรือยังนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็ได้แล้วนะทุกคนก็ ไมค์จอห์นสันนะคะ ตัวแทนจากริพับลิกันนะคะ สายอนุรักษ์นิยมนะทุกคนได้รับเลือกเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่นะ ก็ที่ประชุมนะคะสภามีมติด้วยคะแนนเสียง 220 นะคะ ต่อ 209 เสียงนะคะ ก็ถือว่าเกินคาดนะคะ คือ ถ้าได้ไม่ถึง 217 เสียงนี่ก็คงจะหลุดไปนะคะ แต่นี่แกได้ 220 นะคะ ต่อ 209 เสียงนะคะ ก็ไมค์จอห์นสันนะคะ มีอายุ 51 ปีนะทุกคนจากรัฐลุยเซียนาเนาะ ก็หลังจากนี้ก็ต้องมีการ ผ่านร่างกฎหมายงบประมาณที่เคยแบบ เลยกำหนดมาแล้วนะทุกคน แล้วก็ทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีการปิดทำการหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐนะคะ ซึ่งงบประมาณ ปัจจุบันนะคะ จะหมดลงในวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ ก็ไม่แค่นั้นนะทุกคนประธานสภาสหรัฐคนใหม่เนี่ยอาจจะต้องทำงานอย่างหนักนะคะ เนื่องจากมีหลายงบประมาณที่จะต้องพิจารณานะทุกคน รวมไปถึงการจัดการงบประมาณ 106,000 ล้านดอลลาร์นะคะ เพื่อช่วยเหลืออิสราเอลแล้วก็ยูเครนเนาะ และก็ความมั่นคงบริเวณพรมแดนสหรัฐเนาะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเคยร้องขอไว้นะคะ คือสมาชิกพรรคริพับลิกันนะคะทุกคนสนับสนุนอิสราเอลแล้วก็เรื่องความมั่นคงพรมแดนนะคะ แต่ในเรื่องความช่วยเหลือยูเครนยังมีความเห็นที่ต่างกันอยู่นะคะ ที่จะช่วยเหลือเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะคะสรุปแล้ววันนี้ก็ได้นะทุกคน คนใหม่นะคะ ก็คือไมค์จอห์นสันนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเดี๋ยววันเห็นข่าวนี้ จะลองเอามา พูดดูวันนี้นะคะว่า มีคนได้ดูข่าวนี้หรือเปล่านะคะ เกี่ยวกับการขนเงินนะทุกคน ขนเงินเข้าเงินออกนะคะ ที่มาสหรัฐเองหรือว่าไปแถบยุโรปนะคะ อันนี้ข่าวนี้ มีออกมานะคะ ก็มีข่าวเกี่ยวกับศุลกากรเยอรมนีนะคะ จับหญิงไทยลักลอบขนเงิน100,000 ยูโรกลับไทยนะคะ เห็นข่าวกันไหมทุกคน คือศุลกากรเยอรมนีนะคะ จับผู้หญิงไทย คาสนามบินเลยนะคะ ลักลอบขนเงิน 100,000 ยูโรนะทุกคน หรือเป็นเงินไทยก็ประมาณนะ น่าจะมากกว่า 3.9 ล้านบาทไทยนะคะ กับกรุงเทพเนาะหลังตรวจพบสิ่งผิดปกตินะ ในตะเข็บกระเป๋าเปล่านะทุกคนก็มีการคุมตัวเป็นผู้สงสัยนะคะ คดีฟอกเงิน ข่าวนี้นะคะมีตั้งเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมแล้วนะคะ หญิงไทยคนนี้นะคะอายุ 50 ปีนะคะ ก็อาศัยอยู่ที่เยอรมนีนะคะกำลังจะขึ้นเครื่องเดินทางไปกรุงเทพเขาว่าอย่างนี้นะคะ ประเทศไทยนะคะเขาตรวจสอบพบสิ่งผิดกฎหมายในตะเข็บของกระเป๋านะคะ กระเป๋า2ใบเป็นกระเป๋าเปล่านะคะที่อยู่ในกระเป๋าถือเขาว่าอย่างนี้นะคะสำหรับพฤติกรรมของหญิงไทย พฤติการหรือพฤติกรรมของหญิงไทยรายดังกล่าวนะคะเข้าข่ายความผิดข้อหาละเมิด ข้อกำหนดในการแสดงเงินสดนะคะหรือก็คือ นักเดินทางในประเทศที่3นะคะมีความจำเป็นที่จะต้องแสดงเงินสดนะคะ 10,000 ยูโรขึ้นไปนะคะทุกคนเมื่อนำเข้าหรือออกจากสหภาพยุโรปนะคะแต่ในกรณีนี้นะคะไม่เพียงแต่ไม่แสดงนะทุกคนยังเก็บธนบัตรนะซุกซ่อนไว้ในช่องที่เขาบอกว่าสร้างขึ้นมาเองด้วยนะเพื่อจะเอาเงิน ข้ามประเทศกับไทยอะไรประมาณนี้นะคะข่าวนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่10ตุลานะคะก็วันเพิ่งเห็นข่าวนะคะก็จริงๆแล้วนะคะในการแสดงเงินสดนะคะที่นำเข้าออกใน นะของอเมริกาก็เหมือนกันนะต้องแสดงนะคะทุกคนว่าเราเอาเงินเข้ามาเท่าไหร่เอาเงินออกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นความรู้สำหรับคนที่ อยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันผิดกฎอะไรเขาจับได้อยู่แล้วนะทุกคนยิ่ง แถบอเมริกาแถบยุโรปอะไรพวกนี้นะคะทุกคนเขาตรวจสอบได้อยู่แล้วนะคะอย่าไปทำเลยเนาะ โอเค ต่อไปมาดู ข่าวออกวันนี้นะคะวันที่25ตุลาคมนะคะทุกคน เกี่ยวกับผู้เกษียณอายุนะคะทุกคนก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ3สิ่งที่ผู้เกษียณอายุนะคะต้องรู้เกี่ยวกับภาษีเงินได้จากสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะคะ ก็ จะมีในกรณีที่ ในหลายกรณีนะคะที่สิทธิประโยชน์ประกันสังคมต้องเสียภาษีเงินได้ของรัฐบาลกลางนะคะคนที่พึ่งพาประกันสังคมโดยสิ้นเชิงไม่น่าจะต้องเสียภาษี ผลประโยชน์ของตนนะคะหากผลประโยชน์ของคุณถูกหักภาษีเงินทั้งหมดจะกลับเข้าสู่โปรแกรมทันทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะสิทธิประโยชน์ประกันสังคมของคุณอาจต้องเสียภาษีแต่นี่คือสิ่งที่คุณควรจะรู้นะคะ เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยว่าประกันสังคมเป็นรายได้ปลอดภาษีแม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นเรื่องจริงสำหรับบางคนนะคะแต่ความจริงก็คือผู้เกษียณอายุจำนวนมากนะคะจ่ายภาษีรายได้จากผลประโยชน์ประกันสังคมของตนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเขาว่าอย่างนี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะยังมีเรื่องที่ต้องเปิดเผยเกี่ยวกับ ภาษีประกันสังคม อยู่ไม่น้อยนะคะด้วยเหตุผลนี้นะคะต่อไปนี้นะคะเป็น3สิ่งที่ผู้เกษียณอายุควรรู้เกี่ยวกับ ภาษีรายได้จากสิทธิประโยชน์ประกันสังคมของตนนะคะก็จะมี1นะคะ ไม่มีผู้เกษียณอายุจ่ายภาษี 100% ของผลประโยชน์ประกันสังคมของตนนะคะ เมื่อพิจารณาว่าสิทธิประโยชน์ประกันสังคมของคุณจะต้องเสียภาษีหรือไม่นะคะ IRS จะพิจารณาตัวเลขที่เรียกว่ารายได้รวมของคุณนะคะ ซึ่งรวมถึงรายได้รวมที่ปรับแล้วของคุณบวกครึ่งหนึ่งของสิทธิประโยชน์ประกันสังคมของคุณนะคะ ตลอดจนดอกเบี้ยที่ไม่ต้องเสียภาษีที่คุณได้รับนะคะ อย่างเช่นจากพันธบัตรปลอดภาษีเป็นต้นนะคะ หากรายได้รวมของคุณต่ำกว่า 25,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ 34,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หากคุณยื่นแบบแสดงรายการร่วมนะคะ คุณจะไม่ต้องจ่ายภาษีเงินบำนาญสำหรับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมของคุณนะคะ หากรายได้รวมของคุณอยู่ระหว่าง 25,000 เหรียญถึง 34,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็คือ 32,000 เหรียญถึง 44,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ยื่นเอกสารร่วมนะคะ จะต้องเสียภาษีมากถึง 50% ของผลประโยชน์ประกันสังคมของคุณนะคะ แล้วก็หากรายได้รวมของคุณสูงกว่า 34,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ยื่นภาษีแบบเดี่ยวนะคะ หรือ 44,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับผู้ยื่นแบบร่วมอาจต้องเสียภาษีมากถึง 85% ของสวัสดิการประกันสังคมของคุณนะคะ มีประเด็นสำคัญ 2 ประการนะคะ ประการแรกนะคะ ไม่มีใครจ่ายภาษี 100% ของรายได้ประกันสังคมนะคะ สูงสุดก็ 85% นะคะ สามารถรวมอยู่ในรายได้ที่ต้องเสียภาษีของคุณนะคะ ประการที่ 2 หากประกันสังคมสร้างรายได้หลังเกษียณเป็นส่วนใหญ่ รายได้ของคุณมีแนวโน้มว่าจะต่ำกว่าเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีเลยนะทุกคน อันดับ 2 นะคะ บางรัฐมีภาษีเงินได้ประกันสังคมของตนเองนะคะ อันนี้ที่เราก็ควรจะรู้นะคะ ข่าวดีก็คือว่ารัฐนะคะส่วนใหญ่ไม่ต้องเสียภาษีสวัสดิการประกันสังคมนะคะ อย่างไรก็ตามมีบางคนที่ทำนะคะ หากคุณอาศัยอยู่ในรัฐเหล่านี้นะคะ สิทธิประโยชน์ประกันสังคมของคุณอาจต้องเสียภาษีในระดับรัฐแล้วก็รัฐบาลกลางนะคะ คือ 2 ต่อนะทุกคน ก็จะมีรัฐไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน รัฐที่ 1 นะคะโคโลราโดนะคะคอนเนตทิคัต แคนซัสนะคะมินนิโซตา มิสซูรี มอนทานานะคะ เนบราสกา นิวเม็กซิโก โรดไอแลนด์ ยูทาห์ เวอร์มอนต์ เวสต์เวอร์จิเนียนะคะ ก็ มี 2 สิ่งที่ควรทราบนะคะ ก็ประการแรก มิสซูรีแล้วก็เนบราสกานะคะ วางแผนนะคะที่จะหยุดเก็บภาษีสวัสดิการประกันสังคมในปี 2024 และก็ 2025 ตามลำดับนะคะ และในขณะที่รัฐเหล่านี้นะคะ บางแห่งใช้โครงสร้างภาษีทั่วไปแบบเดียวกันนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์ ประกันสังคมเช่นเดียวกับ IRS นะคะ แต่รัฐส่วนใหญ่ก็จะมีการยกเว้นแล้วก็เกณฑ์รายได้ของตนเองนะคะ ตัวอย่างเช่นโคโลราโดนะคะ ก็จะไม่เก็บภาษีรายได้ประกันสังคมสำหรับผู้ที่รับที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปนะคะ มาดูอันที่ 3 นะคะความรู้ที่เราต้องรู้นะคะ ก็คือหากผลประโยชน์ของคุณถูกหักภาษีเงินจะกลับไปสู่โปรแกรมเขาว่าอย่างนี้นะคะ ก็สุดท้ายนะคะก็สิ่งสำคัญก็คือต้องทราบว่าหากรายได้ประกันสังคมของคุณต้องเสียภาษีนะคะ จะใช้เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะเจาะจงมากนะคะ เพื่อช่วยกองทุนประกันสังคมเองนะคะ แหล่งที่มาหลักของเงินทุนประกันสังคมก็คือภาษีเงินเดือนนะคะ ที่นายจ้างแล้วก็ลูกจ้างจ่ายนะคะ แต่การเก็บภาษีผลประโยชน์ของผู้เกษียณอายุนะคะ ที่มีรายได้หลังเกษียณเนี่ยที่สำคัญอื่นๆก็จะเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญเช่นกันนะคะ ในปี 2022 นะคะ ระบบประกันสังคมมีรายได้ 1.22 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็จ่ายผลประโยชน์ออกไปอีกกว่า 1.24 ล้านล้านดอลลาร์เล็กน้อยนะคะทุกคน ซึ่งนำไปสู่การขาดดุลประมาณ 22 พันล้านดอลลาร์ต่อปีนะคะ ซึ่งได้รับการควบคุมโดยทุนสำรองของโครงการในกองทุน Trust นะคะ หากไม่ใช่เพราะการเก็บภาษีสวัสดิการประกันสังคมเงินที่ขาดแคลนก็จะมีมูลค่าเกือบ 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็น 3 อย่างนะคะที่ผู้เกษียณอายุต้องรู้เกี่ยวกับภาษีเงินได้จากสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะคะ ก็อย่างที่วันพูดมานะคะ จริงๆ ถ้าวันไม่มาทำคลิปเกี่ยวกับพวกนี้วันก็จะไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคน บางสิ่งรู้ไปเหมือนกับว่า วันนี้รู้เล็กสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็รวบรวมกันไป เราก็จะทำให้ความเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือเป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือโอเคนะวันว่าเนาะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ วันก็มาเท่านี้เนาะเดี๋ยวยังไงเจอกับวันใหม่คลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้วันขอบคุณทุกไลค์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามคลิปของวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกับวันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโชคดีกันทุกคนนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน